ป่ะ
ครับครับ
เองพวกเองอยากนั่งไหม
อยาก
ถ้านั่งได้ทำได้เหมือนเด็กในคลิปอ่ะเองอยากไปไหน
อยากไป
เอาไป
สวรรค์ครับ
ไปสวรรค์
ครับ
ไปนรกด้วยป่ะ
ไม่ไปครับ
เอานะเอาไม่อยากดูเหรอไปดูเด็กดีเด็กคนดีเขาอยู่แล้วไปดูคนชั่วเขาทำจะได้ไปดูจะได้มาเล่าให้คนอื่นฟัง ไปทั้งสองที่นะ
ได้
นะไม่ต้องกลัวหรอกไปด้วยวิธีลุงนี่ ใหญ่ครับนรกอ่ะหรือว่า ไปถึงแล้วไปดูว่าญาติเราคนไหนตายอยู่ในนรกเราสามารถช่วยได้อะถ้ามีญาติเองตายเองอยากไปเองมีญาติตายแล้วไหมมีใครมีญาติตายแล้ว
ถามยากเลย
เฮ้ยใครมีญาติตายแล้วขอเองอ่ะญาติคนไหน
ผมมี
ญาติคน ที่พม่า
อ้าวเป็นพูดไปเลยเป็นปู่ย่าตายายเป็นใคร
ยายครับ
ยายโอเค ตายกี่ปีแล้ว
ไล่ปีครับ
อยากไปหาไหม
ยาย
โอเคอ่ะแล้วเนี่ย
พ่อครับ
พ่อโอ้พ่อตายไปกี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
นะ อยากไปหาไหม
อยากครับ
นะแล้วเนี่ย
ปู่อะ
โอ
ครับ
ตายไปกี่ปีแล้ว
ได้ปีละ
ฮะ
ได้ปีละ
หลายปีแล้วจำได้อยู่ไหม
ไม่ได้เพราะผมยังไม่เกิดครับ
ไม่เกิดแล้วเองจะเองเคยดูเห็นรูปปู่ไหม
เคยครับ
ถ้าไปถึงเองจำได้ใช่ไหม โอเคอยากไปนะตกลงเที่ยวสวรรค์นรก แล้วก็ไปหาคนตาย คิดว่าจะไปได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้ครับ
ฮะ
ได้
เชื่อมั่นลุงไหม
เชื่อ
ไอ้เบอร์หนึ่งกราบพระเจ้า เองอยากไปหาใคร
ปู่อะ
ปู่เองถามปู่ถามพระเจ้าดิว่าปู่เองตายแล้วไปไหนไปนรกเมืองมนุษย์หรืออยู่บนสวรรค์ ไอ้พวกเบอร์สองเองถามพ่อใช่ไหม
ครับ
เองขอถามก่อนดิว่าพ่อเองอยู่ที่ไหนนรกเมืองมนุษย์สวรรค์ เบอร์สามก็เหมือนกันนะเบอร์สามถามหาใคร
ไม่มีครับ
เนี่ย ไม่มีเองขอพระเจ้าไปเที่ยวสวรรค์เลยแล้วกันนะไอ้เบอร์สี่
ยายครับ
ฮะ
ยายครับ
เขาอยู่ไหนนรกเมืองมนุษย์สวรรค์ไอ้เบอร์หนึ่งได้คำตอบยังอยู่ที่ไหน
ได้แล้วครับบนสวรรค์อะ
พระเจ้าว่ายังไง ฮะ
บนสวรรค์ครับ
เนี่ยเองได้ยินเสียงพระเจ้ายัง
ได้ยินครับ
เสียงเพราะป่ะ
พอครับ
เนี่ยนั่นนี่คุยกับพระเจ้าได้แล้วพระเจ้าว่าอยู่สวรรค์เหรอ
ครับ
อ่ะเองขอเรียกมาดิกราบพระเจ้าเรียกมา เบอร์สองพ่อเองไปไหน
นรกครับ
ฮะ
นรกครับ
นรกเนี่ย ถามพระเจ้าที่พ่อทำบาปเรื่องอะไรอ่ะเบอร์สามอยู่ไหน
ครับไม่มีครับ
เบอร์สามแล้วเองเที่ยวสวรรค์ยัง
ได้ไปแล้วครับ
เนี่ยเองไปหาพระอินทร์นะ
ครับ
ไป เบอร์สี่ตกลงอยู่ไหนยายฮะ
นรก นรกครับ
ทำบาปข้อไหนอ่ะ
ครับสัตว์
เบอร์หนึ่งเรียกมาได้ยัง
ได้แล้วครับ
เนี่ยแล้วก็มาเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม
มันแก่อะ
พ่ออยู่ไหนนะ
นรกครับ
พ่อทำบาปเลย
เขาไม่บอกครับ
เนี่ยแล้วกราบพระเจ้าดีว่าพระเจ้าพาไปหาได้ไหม ไปเยี่ยมเขาหน่อยไหมอยู่บนสวรรค์ยัง
อยู่แล้วครับ
เจอพระอินทร์ยัง
เจอแล้วครับ
เห็นกราบพระอินทร์พระอินทร์แต่งชุดสีอะไรมันเนี่ย
ใส่ชุดสีฟ้า
สีฟ้า
ครับ
เองกราบพระอินทร์แล้วนะเอาบุญให้ถวายท่านด้วยนะ
ครับ
เองขอให้พระอินทร์เลี้ยงขนมหน่อยดิเองพาไป เบอร์สี่ ตกลง ยายอยู่นรกเหรอทำบาปอะไร
อาสาครับ
ฆ่าสัตว์ถามพระเจ้าที่พระเจ้าพาไปได้ไหม พาไปแวะไปหาไปเอาบุญไปให้ได้ไหม ฮะ
ได้
ได้ลองดูมาดูว่าตัวเองจะใครจะถึง เบอร์หนึ่ง เองเรียกใครมานะหรืออยู่ไหน
ปู่
แล้วปู่มายัง
มาแล้วครับ
ใช่ปู่เองไหม
ใช่ครับ
เองเข้าไปกอดดิ แล้วปู่เป็นคนหนุ่มหรือคนแก่
มันแก่
เนี่ยเองอยากเอาบุญให้ปู่เป็นหนุ่มไหม
ครับ
เองทำให้ขอพระเจ้าบุญให้ปู่ให้ปู่เหลืออายุ20พอ เอาคนใช้ให้ปู่ได้10 คน นะเบอร์สอง ตกลงพระเจ้าพาไปได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยแล้วตอนนี้อยู่ยัง
ครับ
อยู่นรกยัง แล้วเห็นพ่อยัง
ยังไม่เจอครับ
ไปดูให้เจอนะ เบอร์สามอยู่บนสวรรค์ยัง
อยู่แล้วครับ
เองกินอะไรบ้างบนพระอินทร์เลี้ยงขนมเองยัง
เลี้ยงแล้วครับ
เองกินอะไรบ้างบอกขนมมา3 อย่างที่เองกิน
หนูกินแอปเปิ้ลแล้วก็ขนมคุกกี้แล้วก็นม
นะ อร่อยปะ
อร่อยครับ
เห็นชัดปะเนี่ย
เห็นชัดครับ
เนี่ยชัดใช่ปะ เบอร์สี่ เองอยู่ไหน
อยู่นรกครับ
เนี่ยแล้วเห็นยายยัง
ยังไม่เจอ
ไปดูให้เจอ ใช่ปะไอ้เบอร์หนึ่งเห็นปู่เป็นหนุ่มยัง
เห็นแล้วครับ
ปู่มีคนใช้กี่คนแล้ว
10 คนแล้ว
ให้ปู่พาเที่ยวบ้านด้วย
ครับ
ไปดูบ้านเนี่ยบ้านปู่เป็นไงบ้างเองเห็นบ้านปู่ยัง
เห็นแล้วครับ
บ้านปู่ทำด้วยอะไร
อิฐครับ
ทำด้วยอิฐบ้านหลังใหญ่ไหม
ใช่
นะ ใช่ปะ แล้วเองให้ปู่ไปที่พาไปดูโต๊ะอาหารด้วยเองไปขอกินของบนโต๊ะอาหารมา3 อย่าง ไอ้เบอร์สอง เจอพ่อยัง เบอร์สอง
เจอแล้วครับ
พ่ออยู่ในนรกใช่ปะ
ครับ
พ่อถูกทรมานยังไง
ปีนต้นไม้อีกาจิกครับ
อ๋อเฮ้ย ปีนต้นไม้อีกาจิก มันก็ต้นงิ้วดิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าพ่อผิดศีลข้อ3ใช่ไหม เอ้ยมีคนทรมานอยู่ไหม มีคนที่คอยดูแลเรื่องการทรมานอยู่ไหม
มีครับ
เองถามเขาดีว่าพ่อทำบาปเรื่องอะไร ถามได้ไหม ไอคนดูแลนี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ
เนี่ยแล้วเองเดินเข้าไปหานี่ แต่เองไปกับพุทธเจ้าใช่ไหมเองไม่กลัวใช่ไหม กลัวไหม
กลัวอยู่ครับ
เนี่ยถามเขาดิ ถามว่าพ่อทำบาปอะไร เองอยู่บนสวรรค์ยัง
อยู่แล้วครับ
เองกินอะไรยังกินเรียบร้อยใช่ไหม
กินแล้วครับกินเรียบร้อยแล้วครับ
เองไปที่ขอไปเที่ยวสระน้ำได้ไหม
ได้ครับ
เองให้สระ เองถึงสระน้ำยัง
ถึงแล้วครับ
เองอยากให้สระน้ำพุ่งเป็นรูปอะไรระหว่างพญานาคกับพญาครุฑ
พญานาคครับ
นะเองให้น้ำพุ่งเป็นรูปพญานาค10 ตัวนะ
ครับ
เบอร์สี่ เองเห็นยายยัง
นี่นะครับ
ยายอยู่ไหน
นรกครับ
แล้วถูกทรมานยังไงยาย
โดนแทงครับ
โดนแทงใช่ปะ เนี่ย เองอยากเอาบุญช่วยยายไหม
เนี่ยครับ
เองขอบุญขอพระเจ้าบุญให้ยายเนี่ย ดูด้วยว่า ถามมีคนทรมานอยู่ไหม เองถามที่ว่าถ้าเองเอาบุญให้ยายเนี่ยยายเองจะพ้นนรกไหมหรือว่ายังต้องอยู่ที่นี่ต่อ
ต้องอยู่ครับ
อยู่ใช่ไหม
ต้องอยู่ต่อครับ
อยู่ต่องั้นเองขอพระเจ้าบุญให้นะ ลดโทษให้ยายนะเบอร์หนึ่งตกลงไปเที่ยวบ้านปู่ยัง
ไปแล้วครับ
แล้วเองกินอะไรบ้าง
กินขนมคุกกี้แล้วก็ขนมปังครับ
กินแล้วใช่ปะเห็นชัดไหมเนี่ย
กินแล้วครับ เห็นครับ
แล้วเดี๋ยวปู่เองจะฝากมาบอกใคร
เนี่ย
ตั้งใจฝากให้บอกนะเดี๋ยวให้ปู่พาเดินเที่ยวด้วยไอ้เบอร์สองตกลง เอาบุญให้พ่อได้ยัง
เขาไม่ เขาบอกว่าพ่อเองทำเยอะ
ทำเยอะเติมให้แล้ว
เขาจะไม่บอก
พ่อจะพ้นกรรมไหมหรือว่าลดโทษลงเฉยๆเองถามนายเยบาลก็ได้หรือถามผู้เจ้าก็ได้ว่าพ่อจะพ้นโทษหรือว่าพ่อจะลดกรรมลงลดโทษลง เบอร์สามเห็นพญานาคยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นกี่ตัว
เห็นหลายตัวเลยครับ
และแต่ละตัวมีสีอะไรบ้าง
มีสีเหลืองออกเขียวๆครับ
เนี่ย
ครับ
มีหลายสีเลยใช่ปะ
มีหลายสี
เห็นเข้าไปขี่คอมันได้ไหม
ได้ครับ
โอเคลองขี่คอเล่นแป๊บนึงนะไอ้เบอร์สี่ตกลงยายลดโทษยัง ฮะ ดีขึ้นยัง เองลองถามพุทธเจ้าดิว่าถ้าจะให้ยายพ้นโทษเนี่ยเองต้องทำไงบ้างเบื่อว่าหน้าเองจะได้ไปการบ้านให้เองไป ให้ไปบวชได้ไหมถ้าเองบวชแล้วเองนั่งสมาธิมากๆนี่ยายจะพ้นโทษไหมเป็นไง พาเที่ยวเลยใช่ปะ
ครับ
ยืนยันแล้วปู่ฝากมาบอกใครไหม
ไม่
เนี่ยมีความสุขแล้วใช่ปะ
มีครับ
ไอ้เบอร์สอง
บอกว่าต้องไปบวชให้พ่อครับ
ต้องไปบวช บวชกี่พรรษาถามพุทธเจ้าด้วยเพราะความฮะ
สามครับ สาม
สามพรรษาต้องนั่งสมาธิเยอะๆด้วยใช่ปะ
ครับ
แล้วตอนนี้เองคุยกับพ่อเองได้ไหม
ยังคุยไม่ได้ครับ
เฮ้ยเรียกมาคุยแป๊บนึงบอกว่าพ่อจะฝากมาบอกใคร นะไอ้เบอร์สี่ไอ้เบอร์สามมีความสุขยัง
มีแล้วครับ
เนี่ยโอเคอะไอ้เบอร์สามค่อยๆลืมตาก่อนโอเคอะ เฮ้ยเป็นไงเห็นจริงไหม
จริงครับ
ได้เที่ยวสวรรค์จริงไหม
จริงครับ
ลุงโกหกปะ
ไม่โกหก
ไม่โกหกใช่ไหมสวรรค์มีจริงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาบวชจะมาบวชกับเขาไหม
บวชครับ
เนี่ยบวชนะโอเคไอ้เบอร์สี่ช่วยยายยัง
ใช่ครับ
แล้วยายฝากมาบอกได้คุยกับยายไหม
ได้
ยายฝากมาบอกใครบ้าง
พ่อแม่
ฮะ พ่อแม่ฝากว่าไง
ก็ยังห้ามให้ทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกัน ยายฝากให้อยากให้ทำบุญให้ไหม เนี่ยโอเคนะให้ยายทำบุญฝากทุกคนนะไอ้เบอร์สี่ยืนยันว่าเห็นจริงไหม
จริงๆครับ
ลืมตาเบอร์สี่ ตกลงได้ไปหาจริงไหม ฮะ หาจริงนะโกหกปะ
ไม่ตัวครับ
พูดจริงใช่ไหมลุงก็พูดจริงนะไอ้เบอร์หนึ่งตกลงปู่ฝากมาบอกใครไหม
ฝากครับ
ฝากว่าไงพูดดังๆ
ฝากบอกว่า
เห็นพญานาคสมมติไอ้นี่ไป
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าครับฝากมาบอกว่าไง
บุญใช่ไหม
เร็วๆเบอร์หนึ่ง
บอกว่าไอ้นี่ บวช
เพราะว่า
ให้ดีๆนะ
บวชด้วยใช่ไหมอยากให้เองบวชให้เป็นพระแท้เณรแท้นะ ลุงไม่โกหกใช่ปะ
ไม่อะ
เห็นจริงใช่ปะ
จริงครับ
ลืมตาขึ้นเบอร์หนึ่ง ไอ้เบอร์สอง
ครับ
ตกลงเห็นพ่อที่ไหนนะต้นงิ้วเหรอ
ครับ
ตอนนี้ยังพ่อยังอยู่ต้นงิ้วอยู่ไหมหรือว่า
ลงมาแล้วครับ
ลงมาแล้วแล้วพ่อเองฝากว่าไง
บอกให้ดูแลแม่ดีๆครับ
ดูแลแม่ดีๆใช่ปะพ่ออยากให้บวชใช่ไหม
ครับ
แล้วพ่ออยากให้ทำบุญให้ไหม
ยากครับ
ตกลงยืนยันว่าเห็นพ่อจริงไหม
เห็นจริงครับ
อ้าวไอ้เบอร์สองลืมตาขึ้น
ดื้อดื้อ
เป็นไง เฮ้ยพ่อเองเห็นจริงไหม
จริง
ใครเห็นจริงบ้างยกมือขึ้น ใช่ปะ ใช่ปะโกหกไหมเนี่ย
ไม่โกหกครับ
พูดจริงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% ครับ
เนี่ยได้ประสบการณ์ดีป่ะ
ดีครับ
เนี่ย ไม่อยากรู้เหรอว่าใครฆ่าอยากรู้ไหม เองคิดว่าเองไปรู้เรื่องน้อง
ได้
ฮะ
ได้ครับ
เนี่ยได้เหรอ
ได้
เองคิดว่าลุงส่งตัวเองไปหาน้อง
ได้
ฮะ
ได้
แต่ลุงไม่อยากแทรกแซงระบบไงโอเค เองคิดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
100%
100% นะตะกี้เองไม่เชื่อใช่ไหมตอนนี้เชื่อแล้วเหรอ
เชื่อแล้วครับ
ใช่ปะ เฮ้ยมีความสุขไหมยังคุยกันไป ที่ฟังอยู่นะ ไม่ได้เตรียมกันนะใช่ปะ
ไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะเชื่อยัง
เชื่อ
ฮะ
เมื่อกี้ว่าอยากลองใช่ไหมไม่เชื่อนะไม่เชื่อ100%นะ
เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
ไปคุยกับเพื่อนได้อยู่เลยเนี่ย
ไปเล่าเลยเนี่ยสนุก
สี่คนเนี่ย
นะต่อไปลุงเคคิดอยู่นะ
กูไปมาแล้วว่า นรก
เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวรับจ้างตามงานศพดีกว่า ส่งลูกหลานไปช่วยบรรพบุรุษ ตามงานศพเองคิดว่าลุงทำได้ไหม
ได้ได้ครับ
ฮะ สมมติว่ามีงานศพเกิดขึ้น งานศพเกิดขึ้นเนี้ย แล้วก็มีเด็กๆวิ่งในงานอ่ะเองคิดว่าลุงสอนเด็กๆวิ่งในงานเนี่ยไปหาเจ้าของงานศพได้ไหมคนตายอ่ะ
ได้
ได้
นะแล้วคิดว่าถ้าเขาไปไม่ดีเนี่ยคิดว่าลุงช่วยได้ไหม
ได้ ได้
อย่างน้อยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งใช่ปะ
ได้ ครับ
ใช่ปะได้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% เลยครับ
สุดยอดเลยนะวิชา
ได้
ฮะ บางคนตายบางคนเขาฝากเขาอยากจะฝากเขาอยากจะสื่อสารมาหาญาติเขาไหมคนตายอ่ะอยากจะฝากมาบอกคนเป็นไหม
อยาก
อยากใช่ไหมแต่คนไม่มีทางสื่อสารกันได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเราจะเป็นตัวเชื่อม ใช่ไหมเราได้ยินเสียงเขาพูดไหม
ได้ยินครับ
เราเข้าไปกอดเขาได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมได้ปะ
ได้ครับ
ขนาดเทพยังไปได้นะไอ้แค่ผีมันเรื่องธรรมดาเนี่ย
ครับ
นะ สุดยอดนะ
สุดยอดครับ
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
100% เลยครับ
ขอบคุณลุงยัง
ขอบคุณครับ